ประจำเลย
เร็ว
หือ <laughs>
ไปเลย ไปมัน
นั่น ของผม
ดาว พังแล้ว ดาวเอ้ย ดาว
พี่ดาว ไอ้มันพังแล้วมาเยอะๆเฮ็ดหยังพี่ดาวอ่ะ
เก็บเลยว่ามีดาวบอลอย่างนี้บอลดาวพังแล้วเนี่ย
มาแล้ว มาแล้ว สวัสดีค่ะ มิ่งแมวล่า มิ่งแมวล่า <laughs> ว้า <laughs> เป็นหยัง <laughs> ย่าน ย่าน <laughs> มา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  มิ่ง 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 <laughs> มิ่ง มิ่งครับ มิ่งครับ เป็นหยังครับ โอ้ เห็นบ่ เห็นบ่ ไปอีกแล้ว <laughs> ไปใส่ แหนมตุ้ม แหนมตุ้มเอ้ย ไปใส่ ไปใส่ครับ ตื่นบ่นี่ สวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีแม่ เอฟ ซี นะคะ สวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ มาแล้วค่ะ นั่นเห็นบ่งวกใส่อีกแล้ว <laughs> งวกใส่ งวกใส่ ตื่น นอนตื่นมาหันเองว่าสิมาถ่าย อุ้ย อีหยังโดนี่ ฮะ อีหยังนอนี่นอ จำกันบ่ได้กา จำกันบ่ได้กา <laughs> อุ๊ย สมงวกแห้งแท้บ่ย่านอันนี้แน่ตี ฮะ เกิดตำเหล็กเฮ็ดจั่งใดเอา ย่านบ่ ย่านตำเหล็กบ่
Nope.
สวัสดีครับ อุ๊ย อิหยังวะ กินอิหยังอีกแล้วนี่ อ่า ของดีของแซ่บครับ ของแซ่บครับ ของแซ่บ พูน พูน ปับ ปับ <laughs> อุ๊ย อร่อยครับ อร่อย วิตามินซีเยอะติ ฮะ ธาตุเหล็ก กินเข้าไปทั้งธาตุเหล็กทั้งธาตุน้ำทั้งธาตุดิน <laughs> อื้อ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 เฮ้ขวัญฟ้า นั่น นั่น อย่านะ อย่านะ อย่าดื้อนะเฮ้ย พุ่น บ่อน้ำมัน <laughs> บ่อน้ำมันสองบ่อข้างละสองบ่อโอ้คือสิรวยคักเนาะนี่แม่ศรีคือสิรวยเนาะมีบ่อน้ำมันตั้งข้างละสองบ่อ <laughs> โว้เอางวกมาแห้งๆงวกมาแห้งๆเบิ่งหืมย้านบ่ย้านบ่ครับเอาอืมเป็นจั่งใดพู้นน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะตาแม่ไปหาแม่โมบ่ไปหาแม่โมบ่แม่นแม่โมคิดฮอดแล้วติปานนี้ฮะแม่โมครับคิดถึงผมไหมครับแต่ว่าผมคิดถึงแม่โมนะครับพู้นงวกงวกอย่างเดียวงวกอย่างเดียวครับงวกอย่างเดียวงวกบักอย่างเร็วเลย <laughs> เออ เออ ออกมาถ้าแน่แล้วออกมาเลย แน่บ่พู้นพู้นพู้นแน่บ่ครับ <laughs> โอ้ยฝนตก เป็นตานอนวันดีดีแต่ว่าบ่ได้นอน <laughs> โอ้ <laughs> เอาอยากเบิ่งก็ให้เบิ่งนี่เอาแม่นบ่นี่ใครว่าฮะตื่นครับตื่นสวัสดีครับ สวัสดีครับ มิ่งครับมิ่งครับอุ้ยอุ้ยมาแล้วครับมิ่งแมวลามิ่งแมวลาสวัสดีครับสวัสดีแม่ เอฟ ซี ครับจ้องครับจ้องวิตามินซี ได้บ่ เล่นได้บ่
เตะพัวเลย
ระวังเอาง่าแทงเด้
เตะพัวเลย
สิเอาง่าแทง
ตาเพิ่นเป็นแดงๆตาไหล
บ่แม่นฝุ่นเข้าตาติน้อ แล้วแต่เด้อ
อุ้ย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 เอ๊ะเขามาเอาจุ๊บความเร็วเร็ว
จั่งซี้ล่ะ ประจำเลย
เร็วเร็ว
หือ
ไปเลย มา
<laughs>
ไปเลย ไปมัน
นั่น ประจำประจำ
ไหน ปะปะ
จักหน่อยเพิ่นสิเอาง่าแทงหั้นตั่ว
ปะปะ
พู้น
โอ้ยอันถุงขนมนั่นกะ เอา ถุงขนมกะกะใส่ขาบใส่ปากไว้เป็นหยัง
อือ
อ่ะ
อือ อือ อือ
อ่ะ บ่มี ไป ไป
พุ่นพุ่นพุ่น
ได้ไหม เดี๋ยวแล้ว นี่ นี่
สิหนีไปไส
นี่มึง
โอ้ยบอลพี่ดาว
บ่แม่นคนบอกให้หนีบ่ต้องหนีเอง <laughs> นี่ที่ของผม
ดาว พังแล้ว ดาวเลย ดาว
พี่ดาวไอ้มันพังแล้วมาเยอะๆเฮ็ดหยังพี่ดาววะ
เก็บเลยว่าวันนี้มันมีดาวบอลเลยนี่บอลดาวพังแล้ววันนี้
เอาไปสูบ
เออ
ง่าเสียบตัว
ง่าแทง ง่าแทงเลย <laughs>
หญ้าทิพย์ หญ้าทิพย์
เย็นมาอย่างเย็นกินเดือดมามา
เอาหญ้าไปให้แม่มันกินนะ
ยังท่านหายแผลหายไป โอ้หายแล้วลูกหายแล้วแผลหายแล้ว
นี่หยังเป็นหยังมาอยู่นี่
ขนมครก
อืม
ฮะ
ขนมครกอิหยังเหลือแต่กระดาษ
ยังเหลือบ่ เหลืออยู่บ่
เนื้อป่าอหย่าง
โอ้มือตัวนี้ไหมเจ้าสั่งมาจากกล่อง
ข่อยบ่ได้สั่ง ของเขา
ไปไปหาคุณยายไป อันนี้ยังไม่หายลูกแผลยังไม่หายดี ยังมันท่านหายยังมันท่านหาย
เป็นหญ้าหวานหวาน
เอามา
หญ้าหญ้าหวานกับหญ้า
เอามาหลายมัดเลย
ใบข้าวนะคะ
อันนี้เขากิน ข้างล่างให้เขากิน
นี่บอก
เขากินบ่ ขนาดเอาไว้ไม่หมู่บ้านนี่นี่
เอาไปทั้งคุณเอาไปทั้งคุณ
เอาไป เอาไปทั้งหมดเลย
เอาไปทั้งคุณเดี๋ยวแลนน้ำแม่ดอก
อืม เดี๋ยวก็
โอ้
ไปหาแม่แล้ว
ไปทำไมไปเร็ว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 คุณคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่เอฟ
คุณไปน้ำอ้วนเร็วเร็วโอ้โอ้โอ้
ซีทุกท่านนะครับที่ มีอะไรให้ผมดีๆครับ มีของหวานๆ มีหญ้าหวานๆ มีข้าวเหลืองๆ
อยากได้เขา
<laughs> ให้ผมได้รับประทานครับ
ไอ้
ขอบคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ไอ้นี่
ขอบคุณ ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้มิ่งนะครับ
มันสุกแล้วไง
ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ
อะไร
ก็อย่าลืม เข้ามากดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้มิ่งดูดูคลิปมิ่งมิ่งมิ่งหล่อๆต่อไปด้วยนะครับ ถ้าพูดผิดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ